สู้ ตาสู้ตาสู้ตาสู้ลุงนั้นรู้เบาไหม เอาไม่เอา ท่านจะเอาแต่ความถูกต้อง ท่านจะเอาแต่ความถูกต้อง จึงมาเรียกร้อง ความ มันหมดสิทธิ์ถ้าสองมาตรฐาน
จงโปรยความยุติธรรมยุติธรรมมาเถอะ แต่พวกเขาบอกว่าเราจะได้ความพี่น้องที่อยู่ที่นี่ ท่านที่ชมการถ่ายทอดสดทางเอเชียอัปเดต ดี เอ็น เอ็น โฟร์ Channel หรือ พี เอ็น พี หรือ เราต่างหากคือความหวังของคนอื่น กูนี่แหละเว้ยคือความหวังประเทศเด้อ ไม่มีเทพเทวดาใดจะเป็นความหวังของเรารอการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ เราต่างหากคือคนจะนำความยุติธรรมมาสู่ประเทศนี้ เราต่างหากจะเป็นคนสร้างรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยมีอำนาจร้อยเปอร์เซ็นต์ แดนไกล อเมริกา พี่น้องที่มาจากอีสานหลายจังหวัด พี่น้องมาจากศรีสะเกษและจังหวัดอื่นๆจงบอกตัวเอง เรามาที่เป็นกบฏให้ออกไปจากประเทศของเรา พี่น้องครับ นี่คือภารกิจวันแรกขอบคุณมากครับวันหน้าพบกันใหม่